คดีพิเศษและเจ้าหน้าที่ประจำคณะโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษชุดใหม่
คนนี้ชื่ออะไรคะ
โดยมีองค์ประกอบและอำนาจหน้าที่ดังต่อไปนี้นางอภิยาภารัตน์
อืมอุจุปะ หนูชื่ออะไรคะ
เป็นโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษเจ้าหน้าที่คดีพิเศษชำนาญการรักษาการในตำแหน่งเจ้าหน้าที่คดีพิเศษชำนาญการพิเศษนางสาธิยาพรชูรัตน์เป็นรองโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษเจ้าหน้าที่คดีพิเศษชำนาญการรักษาการในตำแหน่งพนักงานสอบสวนคดีพิเศษชำนาญการ
อืม หนูชื่ออะไรคะลูก อืมมีลูกลูกเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้ว มีลูกเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะ อืม มีลูกเพิ่มอีกหนึ่งตัวแล้วค่ะ
บุคลากรในสังกัดศูนย์ส่งเสริม
นะชื่อว่าอะไรคะ
เป็นเจ้าหน้าที่ประจำคณะโฆษกองค์กรอำนาจหน้าที่ให้โฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษรับผิดชอบดำเนินการเกี่ยวกับการให้ข่าวของทางราชการ
ชื่ออะไรคะ อืม อาคิรา อาคิรา โอ้โห เพื่อนลูกชายมีเพื่อนแล้วค่ะ
และการบริการข่าวสารของทางราชการตามระเบียบกรมสอบสวนคดีพิเศษ
อืม ชื่ออะไรเราอ่ะ
ว่าด้วยการปฏิบัติเกี่ยวกับการให้ข่าวการแถลงข่าวการให้สัมภาษณ์การเผยแพร่ภาพต่อสื่อมวลชนและการจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดรวมถึงภารกิจอื่นที่ได้เกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์หน่วยงานตามที่อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษมอบหมาย
อืมชื่ออะไรคะเราอ่ะ อืม ชื่ออะไรคะเราอ่ะ อืมเราคนนี้ชื่ออะไรคะ อืมคนนี้ชื่ออะไรคะ
ให้เจ้าหน้าที่ประจำคณะโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษมีหน้าที่ประสานงานและติดตามผลการดำเนินงานที่สำคัญของทุกหน่วยงานีในกรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษและรองโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษในการประชาสัมพันธ์เผยแพร่แก่สื่อมวลชนและประชาชนตามความจำเป็นและเหมาะสม
อื มดาดีดาด เขาชอบให้เกาคอค่ะ อื
การมอบหมายงานและการปฏิบัติหน้าที่ตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามที่โฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษกำหนด
มสบายเลยนะเราอ่ะ อืม อืม
ให้โฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษมีอำนาจเชิญบุคคลภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชนซึ่งมีความเชี่ยวชาญในด้านการประชาสัมพันธ์และการเผยแพร่บทบาทภารกิจของกรมสอบสวนคดีพิเศษมาให้ข้อมูลหรือสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของโฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษให้โฆษกกรมสอบสวนคดีพิเศษเป็นผู้กำกับดู
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดาดาดีดาดาดา ลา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  อืมอืม